เฮ้ย รอยกระชากใจ เฮ้ย เพื่อนนายเข้าไปได้ไง เพื่อน เพื่อนนายเข้าไปได้ไง ที่จริงแล้วอะผมจะมาทำคอนเทนต์เก็บอ่าตาเหรียญให้ครบ ใช่ ตาเหรียญครบ แล้วผมติดปัญหาตรงไอ้ตรงเนี้ย ผมถอดใจไปแล้วว่ายังไงก็เก็บไม่ได้หรอกแต่ เหมือนงานนี้ช่วยเข้าข้างผม เพื่อนเป็นปลาแล้วเข้าไปในน้ำซึ่งผมก็งงอยู่ว่า เพื่อนเป็นปลาได้ไงแล้วเพื่อนเข้าไปในน้ำได้ไง ถึงมันสามารถเป็นปลาได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็มันเข้าไปยังไง ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรที่มันแบบว่า อ่า แบบอย่างเงี้ย คุณจำไว้เลยว่ามันคือเสียงพายุ โอเค เดี๋ยวผมต้อง แล้วใครมันออกไปวะเนี่ยมันเปลืองนะเฮ้ย ตาย เฮ้ย เดิมโดน nerf โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย แล้วผมจะสู้กับลิงยังไงให้ถนัดอ่ะ ช่างมันเถอะ หวังว่าลิงจะไม่มีเพลงนะ เพราะว่า อ่า จากคลิป คลิปไหนสักคลิปหนึ่ง เอ้ย ไม่คลิปน่าคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมตีลิขสิทธิ์ไปต้องห้าตัวในคลิปเดียว โอ้ย โดน nerf อะ โดน nerf มีแต่ลิง นี่ว่ายิง ยิงจะตีตายไหนอ้าว แล้วผมจะเอา ไม่ผมได้ไหมเนี่ย น่าจะอาชิเมนอาชิเมน What ไม่ได้อาชิเมน โอ้ชีวิตไร้ค่า โอ้ยเราอาจจะชัก โอ้ฮะ ฮะ อ๋อ อูเอไอไอ อ่ะบางคนแสดงชื่อบางคนไม่แสดงชื่อ อูเออามีม อย่ามาควิดนะ เอาบอกว่าอย่ามาควิด โอ้โห บอกว่าอย่าควิด เพื่อจะสู้เหรอสู้เลยดิคือเราจะสู้ไปแล้วเหอะ ว่าเรือ เอ๊ะแต่ทำไมตอนผมเล่นมันไม่เคลื่อนไหวอ่ะ เอ้ยจะมาหาผมทำไมผมไปใต้คน ลือ เออ โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ตาย เหลือใครรับสุดท้าย นี่ทำไมแล้วทำไมตอนผมเล่นมันถึงไม่อ๋อ แม่อาวุธพกจริงๆเลยปืนพกคู่ใจเอ้ย ยิง ยิง ตายแล้ว โอ้ช ทันปะวะ เพิ่มเพื่อนโล่ทำไมอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อลดโล่แล้วเปิดแล้วเปิดพัดลมเราต้องทำสวนกันถ้าเราอยากให้อุณหภูมิมันเพิ่ม โอ้ยเชี่ยอย่าเข้ามา เอ้ยโดน เออ โอ้ขอบคุณครับพี่ พี่เป็นคนที่จิตใจดีงามมากเลย วิ่งวิ่งวิ่งสวยทัน เอ้ย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกด ซับแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Defend the ship.
ยังก็จะเอาให้ได้ไอ้ถ้วยนั้นอะ